สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จะลงเป็นหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลักหน่วยบนอ่าจะมาบ่งวดนี้นะคะหลักหน่วยบนลาวพัฒนาอ่าแอดลงไปแล้วหลักสิบครบแล้วนะคะครบแล้วทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าชนกันอยู่ที่ตัวใดพี่น้องไปเบิ่งชนบ่มากก็มีเด้อค่ะอ่าไปเบิ่งคำเตือนก่อนบ่ได้ไปเบิ่งฟังก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดบ่ได้เอาออกมานะคะแอดอยู่นอกคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งสี่สูตรที่มันหลุดนะคะแอดเอาลงหกสูตรหลุดไปสี่สูตรนะคะอะไรบันไดยังหลุดอยู่หลุดไปหนึ่งงวดนะคะสูตรนี้หลุดไปหนึ่งงวดอ่าหลักหน่วยดีดไปอยู่หลักสิบซะงั้นพี่น้องนะคะแอดเลยเสียดายเลยเดินต่องวดนี้ได้เจ็ดแปดหนึ่งนะคะเอาเฉพาะสูตรหลุดออกมาไล่ซะก่อนเนาะค่ะสูตรหลุดสูตรที่สองหลุดไปอยู่หลักสิบอีกแล้วนะคะหลุดไปอยู่หลักสิบแอดละเอียดออกมาใหม่สำหรับสูตรที่หลุดได้สามเจ็ดสองชนบ่พี่น้องชนกันที่เลขเจ็ดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะอ่าแอดเฮ็ดสำหรับสูตรที่หลุดลงมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะคะมันเดินมามันเพิ่งจะหลุดหลักหน่วยบนสูตรนี้เลขสามกลับไปเข้าหลักสิบซะเนาะค่ะงวดนี้ได้เก้ากับหนึ่งแคปเอาเด้อค่ะแต่แอดจะเลี่ยงให้เบิ่งเนาะสูตรที่สี่ที่หลุดมันชนกันอยู่เลขสามเม็ดเดียวเลยได้พี่น้องมื้อนั้นสามเจ็ดสองเลขสามหลุดไปอยู่หลักสิบบ่ไปตามนัดที่หลักหน่วยงวดนี้สี่สูตรนี่จะชนกันที่เลขสามคืองวดที่แล้วบ่นะคะงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลขสามเม็ดเดียวเลยค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องชนที่เลขสามเม็ดเดียวหลุดน้ำกันเบิดเลยเนาะค่ะสี่สูตรนี่แต่เลขสามนั่นมันยังติดอยู่บนนะคะเลขสามนี่ค่ะสามสี่เจ็ดสามเจ็ดสองสามห้าสามเจ็ดสองนะคะชนกันอยู่ที่เลขสามกับเลขเจ็ดเนาะเจ็ดบ่มามาแต่เลขสามติดสามเก่างวดนี้สามสูตรนี่ชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเลขหนึ่งสูตรนี้หนึ่งสองสามเลขหนึ่งทั้งสามสูตรเลยเนาะค่ะเลขหนึ่งทั้งสามสูตรเอาแคปเอาสูตรมันหลุดนะคะสูตรนี้หลุดแอดจะแยกออกเลยเนาะแต่เห็ดมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่างวดที่แล้วมันชนอยู่ที่เลขสามเม็ดเดียวมันมางวดนี้มันชนอยู่ที่เลขหนึ่งเนาะค่ะชนอยู่ที่เลขหนึ่งสิมาบ่แต่มันหลุดแอดก็เลยขัดออกเนาะค่ะไปเบิ่งสูตรมันเดินก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อสูตรหลุดมาที่เลขหนึ่งที่หลักหน่วยเนาะ ไปดู สูตรเก่าที่เดินเนาะค่ะ สูตรคู่กันกับม้วนนั่นน่ะแอดลงหกสูตร หลุดสี่เดินสองเนาะค่ะ เดินสองที่หลักหน่วยบนที่เลขเก้า อ่ะสีนี่ไม่ต้องไปโฟกัสมันอยู่ที่สีเด้อพี่น้อง โฟกัสเปิดไฟแม่เจ้าบาทเนี่ยเปิด โฟกัสไปที่ตัวเลขแนวทาง นะคะ ว่าชนอยู่ที่หลักหน่วยบ่มาบ่ นะคะมาที่เลขเก้าที่หลักหน่วยสำหรับสองสูตรนี่ละที่มันยังเดินอยู่นะคะ งวดนี้สูตรนี้ได้สามหาเจ็ดเก้า สูตรนี้ได้สองสามเจ็ดชนกันอยู่ที่เลข อ่าสามกับเลขเจ็ดเนาะค่ะเห็นมาบ่ชนกันที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะคะ อันนี้คือสูตรเก่าที่ยังเดินอยู่สองสูตรมี ชนอยู่สามกับเจ็ดไปเบิ้งสูตรใหม่ว่า อ่ามันจะมีตัวใด เด่นบนมีอยู่ยังเหลืออยู่ใบหนึ่งที่ยังบ่หลุดพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ้งนะคะ ว่าเด่นบนของเฮา สิเดินต่อบ่นะคะ ชนที่ตัวใดบ้างนะคะ เด่นบนยังเหลืออยู่สูตรเดียวที่ยังเดินนะคะ งวดที่แล้วได้เก้าศูนย์หนึ่ง ติดที่เลขเก้างวดนี้ได้ห้าหกเจ็ดพี่น้อง มันชนกันอยู่ที่หลักหน่วยบนสูตรเก่าที่มันเดินเนาะ อ่าเนี่ยมันจะมีตอนต่อไปอีกเนาะค่ะชนคักๆมันสิมาบ่ นี่ค่ะพี่น้อง ชนกันที่เลขเจ็ดตอนนี้ อ่ะ เด่นบนใบนี้คือเด่นบน อ่ะสองสูตรนี้คือหน่วยบน ชนกันที่เลขเจ็ดเม็ดเดียวสามสูตรไปเบิ้งสูตรหลักหน่วยสูตรใหม่เนาะค่ะ สูตรใหม่ จะได้ที่ตัวใดเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่หนึ่งค่ะพี่น้อง ไปดูสูตรที่หนึ่ง ตื่นแล้วค่ะคนหน่อย เอฟ ซี ขอไว้ไว้แอดก็จะลงให้ไว้อยู่อ่าล้านหน่อยเจ็ดเดือนหนึ่งไหมค่ะพี่น้องพี่น้องคือเบิ่งเอาว่ามันสิยากบ่ แอดก็พยายามที่จะเฝ้าเฮ็ดอยู่ค่ะ อ่าไว้กำลังยากหนึ่งหกเจ็ดสี่เข้าที่เลขสี่หน่วยบน เก้าสี่ห้าสองเข้าที่เลขเก้าที่หน่วยบน เนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ได้ สี่เก้าศูนย์เจ็ดส้นบ่พี่น้องส้นสามสูตรว่างหันที่เลข เจ็ดเนาะค่ะ ชนที่เลขเจ็ด สี่เก้าเดี๋ยวแอดจะเทียบให้เบิ่ง เนาะค่ะ ว่าสี่สูตรนี้มันชนกันอยู่ที่ตัวใด ชนกันอยู่ที่เลขเจ็ด เจ็ดทั้งสี่สูตรเลย เจ็ดทั้งสี่สูตร เด่นบนมีห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ เด่นบนมีห้าหกเจ็ด อ้าวสี่สูตรนี่ชนอยู่ที่เลขเจ็ดแล้ว เหลืออีกสามสูตรอ่ะแอดคือเฮ็ดหลายแท้อ่ะเฮาบ่เก่งเนาะค่ะเอาหลายสูตรแต่ขนาดหลายบัดนี้ยังหลุดอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี บอกว่า อ่ารัฐบาลไทยเข้าบนรางคนอื่นเขาให้ยี่สิบห้าคู่สามสิบคู่ไปเข้าตัวตัดอยู่สามตัวหางเดียวเขาลงสี่หางเขายังว่าของเขาเข้าอยู่แอดว่าซั่นเนาะค่ะ อ่าพยายามที่จะลดต้นทุนให้พี่น้องเนาะค่ะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดสี่เก้าหนึ่งหลักหน่วยบนเข้าที่เลขสี่ สองเก้าเจ็ดหลักหน่วยบนเข้าที่เลขเก้า ศูนย์ห้าเจ็ดชนที่เลขเจ็ดอีกแล้วไปเบิ้งสูตรต่อไปนะคะ สี่ห้าหนึ่ง เข้าที่เก้าสี่ สองสามเก้าเข้าที่เลขเก้า งวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะชนที่เลขเจ็ด มันจักสูตรละชนเลขเจ็ดพี่น้อง หลักหน่วยบนเด้อค่ะว่าเป็นเอาไปจับหลักร้อยสี่ห้าหนึ่งสี่ สองสามเก้า เก้า สองสูตรนี้ต้องชนกันแน่ๆอ๋อพอชนค่ะพี่น้อง ตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ ตัวเลขถือดีๆเด้อ ชนที่เลขเจ็ดเอ็ดเอาลงอยู่เดียวนี้นะคะ หลักหน่วยบนจักสูตรหนึ่ง สอง หกสูตรพี่น้องชนที่เลขเจ็ดเม็ดเดียวเลย เดี๋ยวแอดจะยกกล่องสูงๆให้เนาะค่ะ มันสิมาให้บ่ล่ะพี่น้องว่า ชนคักๆบ่มาก็มีเด้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าสะปักใจเชื่อหมดสูตรก็คือสูตรเนาะค่ะ เฮาลงเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อ่าชนกันอยู่ แปดสูตรแอดเคยเฮ็ดลงแปดสูตรบ่มา เพราะฉะนั้นอ่ากล้องมันไปบ่ได้เบิดเนาะค่ะเอาที่ อ่าหาสูตรนี้ หลักหน่วยบนห้าสูตรที่วางชนกันที่เลขเจ็ดเม็ดเดียว อ่าศูนย์มีสามตัว สามมีสองอันมุนั้นว่าต้องไล่เนาะ เด่นเจ็ดรองศูนย์ ค่ะ เด่นเจ็ดรองศูนย์ เอาเด่นบนเข้าไปอีก ศูนย์ห้าเจ็ดจะมีที่หลักหน่วยล่างบ่พี่น้องว่า เอาเป็นเป็นเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจริงๆเราแอดว่าจะลงมือแรงย่านมันผิดพลาดอีกพี่น้องผู้ทากระทาเนาะค่ะ หลักหน่วยบนชนกันที่เลขเจ็ดเม็ดเดียวหกสูตร นะคะ อ่าชุดเด่นบนตัวเดียวเนาะเลขเด่นบนตัวเดียวได้เลขเก้า อ่ามีจับให้เห็นพี่น้องเลขเก้าเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้เนาะ พอกันคลิปหน้าขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ